สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาทำ challenge นะครับ อยู่ plat สามใช่ไหมครับ ผมจะขึ้น plat สองให้ได้นะครับจำนวนในคลิปนี้ ไม่รู้ว่าเราจะเจอผู้เล่นประเภทไหนบ้างนะครับผมโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยครับผม โอเค แมตช์นี้นะครับผมเล่นยีน่านะครับ ฝั่งตรงข้าม offlane เป็นโอเมนนะครับผมผมได้ทำการแบบ คือมันช่วงนี้คือมันเป็นผู้เล่นใหม่เลยครับ โอเคผมไล่เก็บรัวผมจะตัดไฮไลท์มาช่วงที่ผมได้เก็บนะครับ
Okay.
เพราะว่า คลิปที่ผมอัดอะมันเป็นชั่วโมงกว่าๆนะครับ <laughs> เป็นหลายชั่วโมงเลย โอเคครับ นี่คือเป็นช่วงที่ผมเล่นแล้วก็ไล่คิวนะครับ จากนั้นผมก็ไล่โฟกัสแต่เลนของผมนะครับ แล้วก็ไล่เคลียร์ offlane นะครับ ไล่ไล่ฆ่าไล่ kill โอเมนนะครับผม ไล่รังแกโอเมนนะครับ ไล่ยิงอย่างเดียวจังหวะนี้มีลิงเข้ามาด้วยนะครับ คือตีกันแทบเป็นแทบตายลิงมา last shot ทีเดียวนะครับ จากนั้นก็เพื่อนบวกครับ เราก็ไปเข้าไปรวมตี้สักหน่อยครับ จากนั้นก็เห็นเอนโซมาเคลียร์เลนนะครับคือแบบ นิ่มๆครับ มาคนเดียวด้วย แถมยังบางอีกนะครับ จากนั้นก็โดนสาด skill กลับมานะครับ ไม่ไหวต้องถอยมาตั้งหลักก่อนนะครับ เดี๋ยวตายไปไม่ได้ จากนั้นก็เข้าไปปาดนะครับ skill ulti ลำออกมานะครับ แล้วก็ฟาดด้วยต่อด้วยโอเมนนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ก็ถอยออกมา แล้วก็ จบเลยครับ คือ เพราะว่าทำ challenge มันนานนะครับ ค่อนข้างนานเลย ก็เลยต้องรีบจบนะครับ เกมจะได้ไวๆ แมตช์นี้ผมเล่นเป็นซูเปอร์แมนนะครับ แต่ว่าแมตช์นี้คือผมค่อนข้างโดนยำเละเลยนะครับ คือผมเจอกับฟลอเรนติโน่นะครับ แทบจะลอยไม่ได้เลยนะครับซูเปอร์แมนคือแบบตกเอาตกเครื่องอย่างเดียวครับ
Nope.
แล้วแถมยังแบบ คือจะว่ายังไงดี คือ mage ฝั่งมันก็คือเค็กซี่ครับ คือผมเป็นโจทย์ผม โจทย์ผมก็คือเค็กซี่กับไอ้ฟลอเรนติโน่นี่แหละครับ คือผมโดนเห็นจะเห็นได้ว่าผมโดนยำเละเลยนะครับ ทั้งฟลอเรนติโน่ทั้งคิกซี่นะครับ คือจะบอกว่าคิกซี่นี่ตัวปัญหามากนะครับ ดูต่อไปนี่ช่วงท้ายเกมนี่ผมจะโดนคิกซี่นี่ขัดเอาขัดเอานะครับ จนแทบจะตกเครื่องบินไม่ได้เลยนะครับ จังหวะนั้นอ่ะ จังหวะนี้ป่าผมเข้านะครับ ผมก็ไถออกมา ไม่รู้ว่าผมไถผิดหรือผมเล่นกาก ผมไถคิกซี่ออกไปจากป่านะครับ ไถออกไปแล้วลิงเราต้องเข้า จากนั้นผมก็โดนคิกซี่ kill นะครับ ฟอร์เรนก็ตามมา kill ป่าผมต่อ คือผมรู้สึกผิดนะ <laughs> เล่นไม่ออกเลย จากนั้นผมก็ไถฟลอเรนติโน่นะครับ ดูดู ดูจากการหนึ่งหนึ่งของผมนะ คือผมไม่ไหวเลยนะครับฟอร์เรนอ่ะ คือ จากนั้นก็อย่างที่เห็นครับ ผมโดนเรียบร้อย โดนยำอีกแล้วครับ คือแมตช์นี้เป็นอะไรที่โดนระยำเยอะมากนะครับ สู้ไม่ได้จริงๆ จากนั้นฟอร์เรนก็มาตอดผมแล้วก็ออกไป จากนั้นผมก็ หนีครับ หนีสู้ไม่ได้หนี แล้วเหลือไปเห็น <laughs> ด้วงเลือดน้อยก็ฉีดไปหนึ่งทีครับ ได้คิวมาแบบงงๆนะครับ จากนั้นผมก็โดนเทลกับฟอร์เรนไล่ครับ จากนั้นฟอร์เรนนี่มันจะเอาผมไม่สูดเลยนะ ผมแค้นมากเลย จากนั้นผมก็ไถครับ มาดูดูดูกว่าผมจะฆ่าเทลได้นะครับ ลำบากมาก คือผมได้สู้ลำบากมากนะครับ จังหวะนั้นอ่ะ นี่ครับ นี่อลิส ไถ ผมได้มาประมาณสี่คิว จากนั้นก็ฟอร์เรน คือฟอร์เรนผมฆ่าแบบ ดูดูดู แค่เก็บฟอร์เรนได้แค่ตัวเดียวผมปางตายอ่ะ คิดเอาครับ คิดเอา จากนั้นผมก็รีบเคลียร์เลนครับ เคลียร์เลนจัดดันอย่างเดียวครับ ผมไม่เน้นคิวเน้นบวกอะไรแล้วครับ ดูฟอร์เรนมันไล่ตอดผมครับ ดู ดูฟอร์เรน โอ้โห มันเอาผมไม่สุดอ่ะ มันเอาสุดมากฟอร์เรนตัวเนี้ย จากนั้นผมก็เข้ามาปาดเรียบร้อยครับ ผมโดนคิกซี่ เห็นไหม คือคิกซี่นี่แหละครับตัวปัญหามากสำหรับผมอะ แมตช์นี้นะ สำหรับแมตช์นี้นะ จากนั้นผมก็ไม่สนอะไรแล้วครับ ผมดันอย่างเดียว พอผมดันได้ผมก็หนีครับ ดู ดูคิกซี่มันขัด ดูผม ผมแทบจะลอยไม่ได้ครับ ดู ดูฟอร์เรนคิกซี่อย่างเงี้ย คือแบบมีอลิสมาอีกตัวหนึ่ง จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ ผมเห็นลิงเข้านะครับ ผมก็เข้าไปเปิดตาม จากนั้นก็ตายครับ นี่แหละครับ คือแมตช์นี้ผมเละมาก งั้นก็จัดจัด ดูเทล ผมฉีดวืดไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ค่อยฉีดมาหู จังหวะนี้ผมเกือบตายนะ จังหวะเนี้ย แล้วก็ปาดไปครับ เป่า ผมพยายามจะอ้อมหลังให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมเข้าไปบวกตรงๆไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันต้องบินครับของผมอะ นี่ครับ จังหวะนี้ผมกำลังจะไปไถเทลนะครับ แต่ว่าโดนคิกซี่ขัดนะครับ อื้อหือ สุดยอดมาก ตาที่สามมาผมเล่นเป็นเยน่านะครับ ผม คือผมแค้นจากคราวก่อนมากนะครับ เกมที่แล้วเกมที่สองอ่ะ จากนั้นผมก็มาระบายกับเออร์เลอร์นะครับ โอเค แขนยักษ์ตายซะ คือผมตานี่ผมเก็บกดมากนะครับ ผมไล่ฆ่าอย่างเดียวครับ คือผมแทบไม่ได้ส่วนป้อมเลยนะ ผมไล่ปาดไล่ยิง skill อย่างเดียวเลย เพราะว่าเคืองจากตาที่แล้วนะครับ แต่ว่า ตาหน้านี้จะมีข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ จะเป็นว่า โชคดีของผมก็ได้นะครับ ตาหน้าน่ะ แต่ตานี้ผมไล่คิวอย่างเดียวครับ คือผมไม่สนอะไรเลยนะครับ ผมไล่ปาดไล่คิวอย่างเดียว คือจบได้แต่ผมพยายามไม่จบนะครับ ผมพยายามไล่คิวตลอดเลย คือแบบคิวคิวมากนะครับ ตานี้ก็จบไปแบบง่ายๆครับ แล้วก็ชนะไป
Okay.
ที่ผมบอกว่าตาหน้าคือโชคดีก็คือผมเจอกับฟอร์เรนครับ ถึงจะเป็นคนละคนกันก็เถอะ แต่ว่าตัวละครเดียวกันครับ ตานี้ผมเล่นเวเลสนะครับ ผมไล่ต่ออย่างเดียว ผมไล่บี้ฟอร์เรนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าผมสู้ได้ ผมคิดว่าผมสู้ได้ ผมไล่แบบกดยันต้นตั้งแต่ต้นเกมยังจบเกมนะครับ ไอ้ฟอร์เรนอ่ะ คือผม แค้นมากเคืองมากจากตาที่แล้วนะครับผม โจทย์ผมหลักๆก็คือฟอร์เรนครับดูดูฟอร์เรนตาฟอร์เรนตานี้ก็ลำตึงนะครับไม่ไม่ได้เล่นเล่นเหมือนตาที่แล้วนะครับเผลอๆอาจจะเก่งกว่าตาที่แล้วด้วย แต่ว่าผมเล่นเวเลสนะครับผมสู้ได้พอสู้ได้ผมก็ไล่คิวอย่างเดียวครับคือผมไม่สนอะไรเลยนอกจากฟอร์เรนครับจากนี้ผมโดนลุมนะ โดนบัตกับฟอร์เรนลุมนะครับจากนั้นผมก็ผมไหวครับ ดูเลือดผมเด้งรัวๆครับผมปาดแส้จากนั้น flicker มาแล้วก็แทงอีกครับ จะจังหวะนี้ผม <laughs> ผมยามนะครับผมไม่ใช้ ulti ด้วย โอเคจากนี้ก็มานี่ไงที่ผมบอกว่าผมโฟกัสกับฟอร์เรนนะครับดูดู ผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรนะครับนี่จังหวะที่ผม ulti วืดไปหนึ่งทีเดียวฟอร์เรนมัน ulti ใส่ผมผม ulti วืดไป จากนี้ก็ดูดูครับโคตรลุ้นมากครับตอนนี้ต่างต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันครับ เลือดน้อยทั้งคู่ ปุ๊บจากนั้นแชทเข้าผมก็ ulti วืดไม่รู้ว่าเกี่ยวกับแชทหรือเปล่านะครับ <laughs> จากนั้นก็โดนไปหนึ่งคิว จากนั้นก็ผมก็จะพยายามอยู่นะว่าจะไม่โดนฟอร์เรนฆ่าอีกจากนั้นผมก็โดนครับลิงทุบมาผมก็หนีเลยครับจังหวะนี้ โดนหมูนะครับโดนหมาหมูครับผมก็สู้ไม่ได้นะครับจากนั้นเพื่อนเรามาผมก็หมาหมูกลับนะครับจังหวะนี้ คิวไป ได้หมามาได้จิ้งจอกมาแล้วเราก็ช่วยครับแล้วก็หมาหมูกลับครับเขามาหมูมาหมาหมูกลับไม่โกงนะครับจังหวะนี้ คือผมไล่คิวอย่างเดียวนะครับนี่ผมจะเห็นว่าผมไล่ฟอร์เรนยับยับเลยนะคือผมเคืองมากนะครับผมแค้นมาก จะเห็นได้ว่าฟอร์เรนโดนผมคิวแบบกระจายเลยนะจากเอ่อจังหวะนี้ผมก็อันนี้นะประมาทก็โดนไป เรียบร้อย จากนั้นก็เข้าหาฟอร์เรนครับผมปาดปาดปาดฟอร์เรนคือโจทย์ผมอันดับแรกนี่สองสามตัวนี่ carry นี่ผมไม่สนเลยนะผมเอาฟอร์เรนก่อนค่อยมาเอาตัวพิษนะครับค่อยมา mage จากนั้น mage ตัวนี้คือมันแบบ โอ พี มากตายครับ ผมสู้ไม่ได้เฉยเลย จากนั้นก็มาครับเอาฟอร์เรนครับบัตหนีได้แต่ฟอร์เรนหนีไม่ได้ครับไม่ไม่ให้หนีครับผมเอาสุด <laughs> ผมเอาสุดมากจากนั้นก็โอเคได้อีกคิวหนึ่งครับ จากนั้นก็เอา carry เอาไป บัตมาป่าฝั่งมันครับเอา คือไอ mage ตัวนี้คือผมพยายามจะไม่สร้างโจทย์เพิ่มนะครับก็เลยไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่จังหวะนี้ผมเก็บไปสามแล้วก็ตาย แล้วก็มาสุดท้ายลิงมันเหมือนมันจะไม่ไหวกับผมครับมันกระโดดมาใส่ผมสุดท้ายก็ตายครับตายหมดยกตี้ผมก็ชนะไปครับ ส่งอีโมจิยกเยอะเยาะเย้ยนะครับฟอร์เรนนิดนึง <laughs> โอเค ส่วนตานี้คือตาสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าคือผมค่อนข้างเล่นยากมากนะครับตานี้คือต้องเล่นระวังมากเพราะว่า ผมไม่มีลมเลยนะครับ mage เรามีสองคนนะครับ mage เรามีสองตัวละครเลยนะคือ ไออะไรนะเตี่ยวเซียนกับ ไอนาตยาครับ เพราะฉะนั้นคือผมไม่มี roam เลยนะครับ ผมก็ต้อง save ตัวเองช่วยเหลือตัวเองนะครับ พยายามแบบ ไม่เข้าลึกจนเกินไปนะครับ หลบอยู่หลังป้อมนะครับ
Okay.
เล่นวิธีวิชาขี้ขลาดนิดนึงนะครับ ผมสู้ไม่ได้หรอกไปใกล้ๆ ผมก็พยายามแบบตอดตอดเคลียร์ creep อย่างเงี้ย จังหวะนี้มีกังฟูแพนด้านะครับ นักรบมังกร ผมยิงเข้าไปปุ๊บ มัน เห็นว่าเลือดผมน้อยมั้งก็เลยเข้ามา โอเค จากนั้นผมก็ได้ไปอีก kill นึงนะครับ จากนั้นผมก็มายิงป้อมนะครับ ไล่ดันป้อมเรื่อยๆ คือผมระแวงมากเลยนะครับ ผมเนี่ยคือผมดันไม่สุด ผมก็ต้องหนีกลับมาแล้วครับ เพราะว่า ว่าผมมี roam นะครับ จากนี้ผมก็แอบๆนะครับ พอเห็นช่องว่างผมก็รีบไปดันป้อมต่อเลยนะครับ พอดันเสร็จปุ๊บ พอดันเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปหาเพื่อนแล้วครับ ผมไม่อยู่คนเดียวแน่นอนครับ ว่าอันตรายมากนะครับ ผมไม่มี roam คอย support ด้วย จากนั้นก็เห็นนาตยาอยู่เลนกลางครับ เข้าลึกด้วย ผมก็เลยเข้าไปยิงสักหน่อย ไปเก็บ kill สักหน่อยครับ จากนั้นก็ไล่เก็บครับ พอผมของผมเริ่มเกิดแล้วผมก็ไม่กลัวแล้วครับบัตอะผมยิงไล่ยิงอย่างเดียว แล้วก็แวนของมันก็แรงเหมือนกันนะ ที่ผมระแวงมากที่สุดก็คือบัตเตอร์ไฟนะครับ เพราะว่าผมไม่มี roam นะครับ คอยกันผมว่าถ้าบัตเตอร์ไฟของเกิดมานี่มันนิ่มๆใส่ผมเลยนะ แต่ว่าของผมเกิดก่อนครับ ของผมนำก่อน ผมก็ไล่ kill ไล่ยิงยับครับ จังหวะเนี้ยคือแบบ ยิงดูดูผมคุบวงในเลยผมกิ้งวงในยิงแวนได้เลยนะครับ คือผมไม่กลัวแล้วนะครับ จังหวะเนี้ยคือของคือแบบเกิดมากแล้วครับ จังหวะเนี้ยคือผมยิงยิงดู ดูผมยิงบัตครับ อื้อหือลดอย่างเยอะ คือจังหวะนี้ของผมเกิดเกิดแบบ นำสุดโหดสุดใน map แล้วครับ ของผมหมายถึงของผมนะ จากนั้นผมก็เดินใหญ่แล้วครับ ผม เดินได้ทุกเลนนะครับ จังหวะนี้คือผมไฟทุกเลนครับดู จากนั้นเลือดมีครึ่งนึงผมไม่กลับครับ รู้ว่าตัวเองบางแต่ก็ใส่ครับ ยิงแพนด้าครับห้าวมากจังหวะนี้ผมห้าวมาก จากนั้นก็ ดูดูแวน แต่ว่าแวนมันแรงนะครับ ก็เลย ยอมถอดถอดใจวาร์ปกลับบ้านก่อน <laughs> วาร์ปกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนครับ จากนั้นก็ ล่อวินะปุ๊บเนี่ย flicker หนีครับ <laughs> ก็โดดเลย โอเค จากนี้ก็ไล่ยิงครับ คือแบบนิ่มมากครับ ตานี้คือผมไม่มีลม คือแบบผมเล่นได้แบบ คือพึ่งตัวเองอะครับ คือแบบพึ่งพาตัวเองอะแมตช์นี้คือแบบสุดๆแล้วครับ ดูนาตยาผมกิ้งยิงยิงยิงธรรมดา แตกครับ แล้วผมออกก่อเกิดมา ดูแพนด้าครับ ตุ้ม ไม่เป็นไร เลือดนิดเดียว แต่ก็สู้ได้ คือผมไม่กลับด้วยนะ เลือดแค่เนี้ย ดูมีน่าครับ ดูมีน่าหิวผมมาก ผมเลยล่อมาปุ๊บ ลิงทุบตายครับ ผมก็ได้คิวอีก แค่นี้แหละครับ จากนั้นก็ ไล่เก็บครับ ไล่ยิง ไล่ดันครับ จะได้จบเกมไวๆ จากนั้นก็ไล่ยิงครับ ยิงอีก ยิงอีก แต่แวนมันก็แอบแรงนะครับ แวนมันก็แรงมาก จากนั้นก็หลบหลังเพื่อนครับ หลบหลังเมดครับ เป็นไง จากนั้นก็ยิงนัตยาเข้าไปปุ๊บ แตกครับ แพนด้ากระโดดใส่แล้วไง มีเกิดครับ จากนั้นก็ จากนั้นก็รอจบครับ กดสติ๊กเกอร์ เขาเรียกว่าอีโมจิครับไม่ใช่สติกเกอร์นะ <laughs> จากนั้นก็จบครับ แบบนี้ก็ ไม่คิดว่าจะชนะด้วยนะครับ ตอนเจอบัตเป็นป่านะ ตอนช่วงต้นเกมอ่ะ เพราะว่าไม่มีลมนะครับ ก็คิดว่าโอ้โหตายแน่ๆอะไรประมาณนี้ครับ มันก็อะไรประมาณนี้ครับ ก็จบแล้วครับ ขึ้นแพทสองนะครับผมจังหวะนี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็คอนเทนต์อะไรดีๆ ถ้ามีคอนเทนต์อะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ ก็ต่อไปก็ขึ้น แพทสองก็ขึ้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ จังหวะนี้นาตยาเราออกด้วยนะครับ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ที่ผมแพ้นี่ผมเสียคะแนนเฉยๆนะครับ ไม่ได้เสียดาวนะครับผม โอเค
Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight.